แม้วันนี้
ล่าสุดค่ะ 100,000บาท
100,000 บาทมอบให้กับองค์กรทำดี สดๆร้อนๆเลยเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะคะ เพราะจริงๆแล้วอะแม่เป็นคนที่เตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่อง การใช้จ่ายในชีวิต แม่เนี่ยเพิ่งไปประเทศเกาหลี
ค่ะ
ไป โรงพยาบาลวิว แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์มา ก็คือตอนนี้ออกมา 60,000 แล้วก็เดี๋ยวหลังวันที่ 19 เนี่ยก็ได้มาอีกประมาณ 80,000 แล้วแม่คิดว่าตอนนี้วันนี้แม่ก็เลยคิดว่าเอาเงินเนี่ยที่แม่เนี่ยเป็นคนแก่แต่ดูแลสุขภาพเนี่ยเอามาให้ช่วยค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าเพราะทำไมถึงเลือกมาร่วมบุญกับพี่บุ๋มแม่
อย่างตัว
พี่บุ๋มพูดคำว่าอะไรนะ ทุกอย่างเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยถ้าเรามีแสง เราเอาแสงมาช่วย แต่วันนี้คำพูดของแม่ลีก็คือ แสงรวมแสง สร้างความดี
อ่า
แล้วก็แม่ลีมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าทุกคนหวงเงินหมด แต่ แม่ลีด้วยอายุก็ต้องเก็บเงินไว้ใช้ แต่ณวันหนึ่งอ่ะเราเอาเงินของเราเนี่ยออกมาช่วยคน แล้วเราอ่ะไม่เคยขอความช่วยเหลือใคร แต่ณวันนี้ถ้าเขาเห็นว่าแม่ลีจ่ายตาช่วยจริงๆ แล้วแม่ลีจะโทรไปหาคน ที่เขามีเงินขอความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัย
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในเชียงรายหรือทุกๆจังหวัด เพราะเราอ่ะ ต้องเอาเงินเราก่อน แล้วเราอ่ะจะไปขอความช่วยเหลือเนี่ยมันพูดง่าย เพราะอะไรรู้ไหมบางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าตัวเองอ่ะทำไมไม่ช่วยล่ะ แล้วมาขอคนอื่นจริงๆแล้วแม่ลีทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเอาตัวเองก่อนแล้วก็
อืม ได้ช่วยแล้ว อ่า
เราขอความช่วยเหลือคนอื่น
พอได้ช่วยเราได้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องเนาะเงินของเราก็ต้องไปถึงความ ต้องการตรงนั้นเนาะแม่เนาะ
เมื่อกี้ที่พูดว่าทำไมถึงช่วยคุณบุ๋ม คุณบุ๋มลงทั้งแรงลงทั้งทุกอย่างทั้งทางที่ร่างกายยังไม่พร้อม แต่แม่ ไม่ได้ลงร่างกายแต่หาเงินได้ แม่ก็มีความรู้สึกว่าคำว่าแม่ถูกไหมคะที่จริงแก้มบุ๋มและลูกเราต้องเรียกเราว่าแม่ แต่ตอนนี้เวลาที่แม่ลีมาทุกคนเรียกว่าแม่ลีแม่ยังไงต้องฟักเงินช่วยลูก
โอ
อ้า แต่อย่างแก้มบุ๋มเองเขาก็ได้โอกาสช่วยด้วยเหมือนกัน
แก้มบุ๋มช่วยแล้วเมื่อวานนี้แก้มบุ๋มบอกว่าแม่หนูคนละครึ่งบอกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเกาหลีมาแล้วเราค่อยอีกคนละครึ่ง
อ๋อ
แล้วบอกทุกคนแม่ลีผลิตยาสีฟัน แล้วแม่ลีก็เอายาสีฟันประมาณ 1,000 ถึง 2,000 หลอด
ค่ะ
ที่จะตามไปช่วยทุกคนเพราะจริงๆแล้วเนี่ย เขากินอาหารแล้วเขาไม่มีน้ำแล้วเราทำยาสีฟันเราต้องไปจ้างเขาผลิต
ค่ะ
แล้วอันนี้เราช่วยทั้งเงินแล้วเดี๋ยวเราช่วยทั้งสิ่ง ที่เรามี
ค่ะ
แล้วเราถามว่าเรารู้สึกยังไงเรา ก็ตอนนี้ก็บอกทุกคน แสงบวกแสง
อา
ต้องบวกกัน
แสงบวกแสงถ้าเราไม่ออกมาแบบนี้ เวลาที่เราไปขอความช่วยเหลือคนเพราะปกติเราไม่ต้องการให้ใครมาช่วยเราแต่ณวันนี้เราช่วยคนแต่เราอะ ต้องมีหลักฐาน
เออ
ก็ขอแสง
ให้กำลังใจ
แต่ว่า
ชาวบ้านที่กำลังประสบ
น้ำท่วมหน่อย
น้ำท่วมอยู่ตอนนี้แม่อยากให้กำลังใจ
ให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ทุกคนยังไงบ้าง
จริงๆแล้วอะสิ่งแบบนี้อะกรุงเทพเราก็ยังไม่รู้ว่าจะวันไหน แต่บอกทุกคนว่าทำร่างกายให้แข็งแรงพร้อมที่จะว่ายน้ำหนีและพร้อมที่จะเก็บทุกอย่างที่เป็นเอาตัวเราให้รอดก่อนและหลังจากนั้นเมื่อรอดแล้วเนี่ยสิ่งที่มันพังทลายไปเนี่ยคนไทยเป็นคนที่ช่วยเหลือเห็นไหมทุกประเทศเข้ามาประเทศของเราอะไรก็ได้แม่ลีคิดว่าเอาชีวิตนะลูกแล้วก็เอาชีวิตนะคะพี่ๆหรือคุณแม่ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราสร้างใหม่จริงๆแล้วของที่มันนอกกายที่มันพังกับน้ำอะทุกคนก็เสียดายแต่ณวันหนึ่งเราเหลือชีวิตเอาชีวิตมาแล้วเดี๋ยวเราหาใหม่ลูกนะแม่ลีให้กำลังใจค่ะ
แม่หนูขออนุญาตถามนิดนึงอย่างพี่แก้มบุ๋มเองก็บริจาคก็โดนแซะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
โดนแซะก็บอกลูกว่าลูกต้องช่วยหมาลูกต้องช่วยอะไรอีกเยอะแยะแล้วก็ลูกต้องช่วยคนส่วนแม่ลีเมื่อประมาณเมื่อวานนี้ประมาณบ่าย 2 โมงแม่ลีอ่ะนั่งในรถบ้านของแก้มบุ๋มนั่งในรถบ้านของแก้มบุ๋มตั้งแต่เดือนพฤษภาแต่เมื่อวานนี้ มีเรื่องราวของแม่ลีเนี่ยนั่งรถตู้อย่างสวยงามแม่ลีเหลือบไปเห็นแต่ดีนะที่โทรบอกคุณบุ๋มแล้วตั้งแต่3 วันที่แล้วแล้วก็ เหมือนมีคนมาคอมเมนต์แม่ลีว่าจริงๆแม่ลีอ่ะถ้าออกไปอย่างนั้นนะมันไม่ดีเพราะอะไรรู้ไหมคะคนอื่นเขานอนในโคลนกันแต่ตัวเองมานอนรถตู้แล้วมานอนรถบ้านแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วแสง แล้วเรานั่งนิ่งๆแค่นี้จบแล้วไหมคะ นั่งนิ่งๆไม่ต้องยุ่งกับใครแล้วใครจะแซะยังไงเรามีตังค์เราแบ่งแล้วเรามีร่างกายที่แข็งแรงอีกอุ้ยจะเอาอะไรล่ะแล้วเราก็บอกลูกว่าไม่ต้องเสียใจลูก
ค่ะ
แค่เรามีเงิน แล้วทำงานช่วยเหลือคนไม่ว่าจะคนหรือสัตว์แค่นี้ก็มีความสุขแล้วลูก
อันนี้บุ๋มเขาเสียใจเหรอแม่ที่เจอ
ที่เจออะไรแบบนี้
อะไรแบบนี้
เขาเสียใจเพราะว่าหมาเนี่ยต้องซื้อที่เป็นไร่เลี้ยงหมาเดินข้างถนนขาหักหมามดลูกพังเขาก็ต้องไปซ่อมนะไปรักษาทีหนึ่ง 20,000 30,000ไม่มีใครรู้ไปร้านอาหารหมามาเนี่ยมาตะกิดเขาเขารู้เลยว่าหมาตัวนี้มดลูกไม่ดีแล้วเขาก็เอาไปรักษาแล้วจริงๆอ่ะแม่ลีมีแม่ที่นอนติดเตียงมีน้องที่ทำก่อสร้างเพราะแม่ลีเป็นคนต่างจังหวัดแล้วเป็นคนไม่มีเงินแต่เราเลี้ยงน้องเลี้ยงแม่แล้วก็ทำบุญแล้วที่เหลือเราช่วยสังคม แบ่งกันแล้วก็บอกลูกว่าไม่เป็นไรใครว่าอะไรลูกไม่ต้องเสียใจทำต่อไป
บั่นทอนจิตใจไหมครับคุณแม่ด้วยความที่เราก็ตั้งหวังที่จะทำดีแบบช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างมาวันนี้ที่มาเพราะว่า บางคนก็ต้องพูดลบ แต่ความพูดลบของเขาเนี่ยมันจะเป็นพลังของเราเพราะเราอะไม่ได้ช่วยคนเดียวมันไม่พอเงิน100,000แต่เรารู้จักคนมากมายในประเทศไทยที่เขาเกรงใจเราและเราไม่เคยขอความช่วยเหลือใครณวันนี้เนี่ย ที่แม่ลีมายืนตรงนี้ปกติแม่ลีจะแอบทำทุกคนรู้อยู่แล้วแม่ลีแอบทำแม่ลีไม่ให้ใครรู้แต่ณวันนี้แม่ลีออกมาเพื่อว่าจะไปขอเงินคนอื่นเพื่อเอามาสมทบทุน
อ๋อ
แต่ตัวเองต้องออกยาสีฟันสัก 2,000 หลอด
เออ
แล้วก็เงินอีก100,000แล้วก็ไปขอคนอื่น มันจะน่ารัก
เอามาเพิ่มให้ไปมาเพิ่มอีกเนาะ
แต่ ใช่แต่ถ้าเราเนี่ยไปขอคนโน้นคนนี้แล้วตัวเองล่ะ
ไม่เอา
ไม่ได้ก็แสงบวกแสงเพื่อสร้างความดี
อ่ะถามเรื่องหลานมั้ง
อ่า
อยากได้หลานไหม
อยากได้หย่ายังคะ
ตอนเนี้ย
ก็จริงๆน้ำท่วมก็มาขนาดนี้นะ ก็ให้ลูกดูแลตัวเองแล้วก็จะมาก็มานะ
เออ
แล้วก็แล้วแต่เขาเพราะแม่เนี่ยมีลูกอย่างที่บอก
เออ
อ่ะ
แม่เลี้ยงดีมากแล้วก็เลี้ยงยิ่งกว่าชีวิตแม่แล้วนะวันหนึ่งการมีลูกเนี่ยมันเหนื่อยแต่ว่าแล้วแต่เขาเพราะการมีลูกคือการรับผิดชอบของพีทกับบุ๋มค่ะ
จ้ะ
ส่วนแม่ก็ เขาเอายังไงแม่ก็เอาอย่างนั้น
ได้เกริ่นได้พูดกับสองคนนั้นไหมแม่ทั้งพีททั้งพี่พีททั้งพี่บุ๋มอะ
แก้มบุ๋ม
พูดกับพีทกับบุ๋มว่า เงินก็มีเยอะแล้ว ตอนกลางคืนเนี่ยอยากให้นอนบ้าง เพราะว่า
<laughs>
ไปคำมือลูกเนี่ย
ยังไงคะ
เหมือนไม้กวาดเลย
มันสางเหรอแม่
ไม่มันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยในแบบเนี้ย
มันทำงานเยอะเหรอแม่
เออ
มันเพราะอะไรมันงานเยอะเหรอแม่
ใช่เอาหนูดูงามือแม่
เออมือแม่นิ่มมาก
เออ
ใช่เพราะว่าเขาไม่รักษาร่างกายแล้วแม่ก็มีความรู้สึกว่าเราอะเติบโตมาแล้วแม่เนี่ยมีเงินแล้วก็มีกินเพราะว่าการรักษาร่างกายของคนที่อายุเยอะๆแล้วเรามีความรู้สึกอายุเยอะๆ ประเทศเกาหลียังให้เราเลยเขาไปเสียกันล้านกว่า2 ล้านแต่เรา1.8 ล้านได้ตังกลับมาอีกเป็นแสนแล้วเอามาช่วยคนตอนนี้ก็อยากบอกทุกคนว่าให้รักตัวเองและดูแลร่างกายเพราะดูแลร่างกายเนี่ยเราจะมีเงิน
ก็เลยบอกลูกว่านอนบ้าง
แล้ว บอกลูก2 คนว่า นอนมั่งนะ
เออ
แล้วเราก็นอนเป็นตัวอย่าง
เออ
คือปกติเราเคยเที่ยวกลับเช้าแต่ตอนนี้เห็นหน้าตาไหม
อ่า
เป็นฝั่งมาก
เหงื่อจะออกตลอดเวลาเพราะว่า3 ทุ่มหลับตี
ค่ะ
5หลับแล้วก็มีคลินิกสวยๆฉีดสเต็มเซลล์ให้ฉีดแนทให้ก็สงสารคลินิกก็เลยหลับไวๆเพื่อให้ growth hormone มันพุ่ง
จ้ะ
ตอนนี้มันก็เลยพุ่งใหญ่เลยอ่ะ
เปล่งปลั่งนะครับ
แม่ดูไหมแอบดู
แอบดูแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแม่เคยบอกว่าถ้าเป็นลูกแม่ตั้งแต่เด็กอ่ะหนูต้องรำคาญ
ค่ะ
จะดูจนจบปริญญาตรีแล้วจะมีผู้ชายกี่คนเรื่องของเธอแต่ณวันนี้เนี่ยแม่จะไม่ยุ่งเพราะการยุ่งของเราเนี่ยมันหมดยุคแล้ว
อ๋อ
อ่า
อันนี้มันเป็นโลกสมัยใหม่ที่เขาต้องคิดเอง
ค่ะ
ซึ่งก็ แฟนๆก็อยากเห็นแบบพี่พีทกับแก้มบุ๋มมีน้องเพราะด้วยแบบ ฐานะในการแบบเลี้ยงลูกมันอาจจะ
แต่เขาต้องมีแน่นอนเพราะว่าเขาเก็บไข่เก็บทุกอย่างไว้แล้วแล้วก็ทุกอย่างก็แล้วแต่เขาแต่แม่เนี่ยก็คือว่า บอกเลยว่าเขาจะมีหลานกี่คนหรือว่าลูกจะมีเงินยังไงก็แล้วแต่แม่ก็ยังเป็นแม่ลีที่ วันไหนเราไม่รู้อนาคตข้างหน้า เขามีเงินจากแม่อีกเยอะแยะมากมาย
แม่ช่วยเลี้ยงไหมคะถ้าแบบว่าเขามี
ถ้ามีหลานจะ
ถ้ามีหลาน
หลานจะช่วยเลี้ยงไหม
ช่วยเลี้ยงไหม
แต่ก่อนไม่ช่วยเลี้ยงนะเพราะว่าเราสัญจรสุขุมวิททองหล่อเอกมัยแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะแอบมองบ้างแล้วเพราะว่าจัดบ้านซะเกลี้ยงเลยแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีลูกเลยอ่ะ
เหงาใช่ไหมแม่
โหยแล้วก็คิดในใจว่าอยากดึงเขากลับมาเหมือนตอนที่เด็กๆไม่อยากอย่าว่านะไม่อยากให้ลูกได้คนรวยเลย
โอ
อย่าว่านะอย่าว่านะว่าแบบแค่ไม่แค่ในหัวใจไม่อยากให้ลูกได้คนรวยเลยถ้าลูกไม่ได้คนรวยลูกก็อยู่บ้านเราหมดเลยอ่ะลูกชายก็ขายของดีลูกชายก็ไปซื้อบ้านส่วนลูกสาวอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็ไปซื้อบ้านอีกแล้วบ้านเราจัดสวยงาม
้ ค่ะ
ไม่มี
หมอนไม่เอียง
มันเหงาเนาะแม่เนาะ
มองไม่เอียงมันเหงา
เนาะ
มันเหงา
แม่ชอบบ้านรกๆใช่ไหม
ตอนนี้อยากให้บ้านรกอ่ะ
รอหลานรอหลานแล้วกันแม่รอหลานมาวิ่ง
โอ้โห
ก็รอหลานแต่ว่าเขาคงไม่มาบ้านรกบ้าน
โอ้โห
ที่เราจัดแล้วอ่ะเพราะว่าสมัยที่เขาเด็กๆบ้านดูดีมากเพราะว่าตอนนี้เขาได้ดีเยอะๆเลยเขาก็คงจะต้องแบบ
ค่ะ
เอาลูกเขาแค่มาเดินเล่นนิดเดียวเขาก็คงยกกลับแล้ว
อ่าก็แม่ ก็ไปบ้านเขาแทนไงแม่ไปเลี้ยงหลานแทน
ไปบ้านเขาได้ไหม
ก็ ถึงตอนนั้นเราทำตอนนี้ทำร่างกายให้แข็งแรงใช่ไหมแล้วก็ถึงเวลาเราก็ไปโฉบเฉี่ยว ใช้คำว่าโฉบเฉี่ยวถ้าติดหลานสาวถ้าติดหลานย่าหลานยาย จะไม่มีตังมาแบบนี้หรอกค่ะ
อ๋อ
เพราะเราจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยแล้วก็ไม่เอาหลานแต่ว่าเอาเงินเก็บไว้แล้วก็ในเวลาที่เราเนี่ยร่างกายยังหาเงินได้
ค่ะ อนาคตก็ยกให้หลานไปเลย ลูกหลานได้หมด
ก็ ยกให้หมดทุกคนแล้วแบ่งให้เท่ากันคือแบ่งลูกสาวเท่านี้แบ่งลูกชายเท่านี้แล้วเขาไปแบ่งเอง
อ๋อ
แล้วเวลาที่เราเสียชีวิตก็ไม่เป็นภาระใคร
โอเค
ด
เอ็นดูแฟร์ๆมากโอเค
ู
แม่ลีเหมือนพี่พีทเขาบอกว่าปลายปีนี้เขาจะเริ่มทำแล้วแบบกระบวนการ
ค่ะ ลูก
เขาเลิกจะ
วิทยาศาสตร์ของเขาพี่พีทเขาได้มาปรึกษาอะไรยังไงบ้าง
คือแม่แค่แอบฟังแล้วจริงๆแอบฟังแล้วก็ให้เขามีความสุขในการตัดสินใจคือใช้คำว่าเป็นแม่ที่ไม่ยุ่งจริงๆ
แอบฟัง เออ
เป็นแม่ที่ไม่ยุ่ง
คอมเมนต์ซิพอล่าสุดพี่พีชชวนแบบว่าแก้มบุ๋มไปอาบน้ำบ้างลงอ่างบ้างแก้มบุ๋มโวยวายตลอดเลย แม่ลีคิดเห็นยังไงบ้างคะ
จริง
คือ
ไววะ
คือจริงๆ
แก้มบุ๋มโวยวายตลอดเลยแม่
จริงๆอะแก้มบุ๋มมาเป็นคนอ่อนหวานแต่เพราะอะไรรู้ไหมเวลาต่อหน้าสื่อเขาทำแบบนี้จนเคยตัว
อ๋อ อ๋อ
แต่จริงๆอะเวลาเห็นแอบอะเขารักกันมาก
อันนี้คืออาการเขินเขาเหรอแม่
อะไรนะคะ
มันคืออาการเขินเหรอแม่
อาการเขินแต่จริงๆเขาน่ารักกัน